อ่าสวัสดีครับคุณนายแม่ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเจ้าแม่ธรณี
อันนี้ก็ตอนนี้คุณนายแม่กำลังทำพิธีให้เจ้าแม่ธรณีครับพี่น้องครับ เป็นประเพณีเก่าแก่ครับ สืบสานประเพณีครับ จุดเทียนสองเล่มจุดธูปเก้าดอกครับ หลังจากที่ไป บนบานศาลเจ้าทั้งปูทั้งพุทธแล้วเรียบร้อยแล้วก็มาทางพี่ต่อครับพี่น้องครับ นี่ ปูทั้งพี่ศักดิ์สิทธิ์แห้งเลยพี่น้องครับ แถวบ้านแพงก็สิมีอยู่สองปูครับ มีปูอั่น ปูตายาโมบอกคนนะแม่
ปูเผือกยาหมู
ปูเผือกยาโม
เผือก
ปูเผือกยาโมปูเมื่อยาเผือก
ยาหมูปูหมูยาเผือก
กับ หลวงปู่กกให้ครับพี่น้อง อันสาวน้อยเพนแพงหรือว่า อ่าหมอลำอยากทำการแสดงนี่คันบนบานไว้เพิ่นสิเบิกฟ้าเบิกฝนนะครับนี่
เอาเจ้าแม่ธรณีเอ้ย
เอาฟังคุณแม่ บนบานต่อครับ
เป็นมือสันวันวันพุธวันที่วันที่เท่าไหร่นะวันนี้วันที่
วันนี้วันที่สิบแปด
สิบแปดวันพุธเอ่อวันที่สิบแปดกันยายน
เดือนกันยายน
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าพเจ้านางสุภาพวงศามื้อนี้เป็นหัวหน้าหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอ่อฮอดมือสันวันดีลูกเต้าก็สิมาเลี้ยงมาเกี่ยมมื้อนี้เป็นข้าวหวานเลี้ยง ปูเผือกยาหมูปูหมูยาเผือกอันนั้นเป็นข้าว อันนี้ก็มาเลี้ยงของหวานข้าวหวานให้เจ้าแม่ธรณีผู้คำน้ำให้กินผู้คำดินให้อยู่ลูกหลาน บ่ถิ่มบ่ปาบ่ละบ่ไล่ลูกหลานก็ขอ ไปทางไหนก็ บ่ถิ่มบ่กายลูกหลานก็ระลึกถึงตลอดเจ้าแม่ธรณีเบิ่งแยงลูกหลานเด้อวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยามื้ออื่น ยี่สิบโอ้มื้ออื่นสิบเก้าเนาะสิบวงสรวง มือฮื้อมือตึงไปพุ่นละสิเป็นมือเปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงหมอลำเพลินเงินล้าน ผู้ขานั่งสุภาพน้ำมงสาหอดมือสันวันดี ลูกหลานก็เลยสิมาเลี้ยงมาเจีย ลูกหลานสิมาเลี้ยงมาเจียว่าเออข้าวหวานมื้อนี้มาเลี้ยง
บ่กล้ากินมดบ่เคยกินแล้วมดเป็ดเสีย
เลี้ยง ลูกหลานมาเลี้ยงมาเจียผ้าข้าวมื้อนี้ข้าวหวาน ให้แม่ธรณีได้รับรู้รับทราบได้เสวยซะมื้อนี้เอา ให้ลูกหลานผ่านพ้นไปด้วยดีเด้อ ก็อย่าให้มีฟ้ามีฝนอย่าให้ฝนตก ให้อากาศร่มรื่นให้ราบรื่นทุกสิ่งอย่างสารพัดบันแพงเปิดรุ่งกระได วันที่สามสิบเอ็ดวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยา ลูกหลานมาเลี้ยงมาเกียมื้อนี้มีผ้าหวานสี่ผ้าหมากสี่คำยาสี่กอก เนี่ย บอก เจ้าแม่ธรณีบอกกล่าว ให้รับรู้รับทราบ อืมเอา ส่ำนั้นล่ะ เอาเสวยซะ ให้เบิ่งแยงลูกหลาน มาเลี้ยงมาเกียแล้วบัดนี้ก็ไปไสมาไสก็นำหุ่มนำหุ่มลูกหลานเด้อผู้ค้ำน้ำให้กินผู้ค้ำดินให้อยู่ตลอด ให้ลูกหลานที่งานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกชีวิตทุกดวงใจในทีมงานให้เดินทาง เปิดวงแล้วก็ให้ผ่านพ้นไปด้วยดีขอสองล้าน
อืม
ผ่านไปแล้วก็เวลาลูกหลานสิเดินทางไปร้องไปรำไปเล่นไสบ้านใดเมืองใดอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ใต้อยู่เหนือก็ ให้ลูกหลานเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง ทุกชีวิตทุกดวงใจในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงหนึ่งวงสองก็ให้ อ่าอยู่รอดปลอดภัย ร่ำร่ำรวยรวยการงานก็ให้หลั่งไหลเข้ามา ฮอดมื้อก็ไปเล่นไสรำไสบ่ว่าสิเป็นเปิดวงวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้ สิมานี่ใกล้ๆเนี่ย ก็ให้ลูกให้หลานทีมงาน ให้คนหลั่งไหลเข้ามาอย่างแน่นแฟ้นแน่นหนาฝาคั่งทุกหม่องทุกบ่อนนั่นล่ะ ให้ลูกให้หลานร่ำร่ำรวยๆสุขๆหมานๆเด้ออีพ่อใหญ่ อีแม่ใหญ่เจ้าแม่ธรณี มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีมื้อเลี้ยงมื้อเกียโอ๊ย เอา ผู้ค้ำน้ำให้กินผู้ค้ำดินให้อยู่ฮะ น้ำเบิ่งน้ำแยงลูกหลาน ขอบคุณ
เนอะผู้ใดล่ะคุณนายแม่
เอา
ใส่มาใส่
ลูกหลานก็ขอสู้ขอหมานนำมันตัวบัดนี้
อืม
เลี้ยงแล้วเกียแล้วก็ให้สู้ให้หมานลูกหลานตัว
อืม
การงานหลั่งไหลเข้ามา
อืม
โอ้ยปวดขาเด้บัดนี้
อืม
ให้เจ้าปวดซะขาก็ได้
ไหว้ทุกวันพุธ
เอาคือรู้อยู่นี่
โอ้ยรู้เลยเนาะอยู่อยู่มากี่ปีแล้ว
บ่ อื
ทำไมจะไม่รู้ไม่เห็นนายแม่
ม เออไม่เห็นนายแม่อยู่บ้าน
วันพุธก็ต้องไม่ปู่นี่ก็ปู่โน่น
เออ <laughs> จวด
อ่า อ่าลูกโอ้ทีมงานมานั่งถ่ายเลยสิ
อืม <laughs>
อืม เอาเสวยแล้วบัดนี้ก็
ทีมงานมาครับ เอาวันนี้วันอาทิตย์ป่ะวันนี้บ่
พอดีกัน
ฮะ
วันอาทิตย์หรือวันนี้คือสีแดงแป๊ดนี่
โอ้แต่พอดีเสื้อไม่มีเสื้อใส่
อืม
เพิ่นเสวยแล้วล่ะผู้อันบ่แม่นมันเพิ่นสิอิ่มแล้วติ
อาสา
ฮะ
บ่แม่นเพิ่นสิอิ่มแล้วบ่
แม่นอยู่บ่
ฮะ
เอา
เพิ่นสิอิ่มแล้วบ่ลูกตัวก็รับเศษตัวบัดนี้รับเศษ
เอาให้มันฮอดคลิปซะก่อนนะครับเหลืออีกสองสามนาทีครับเอา
เออเอา อันนี้ก็คือเฮาสิเอาไปพุ่นบัด สิเอาไปหาพ่อใหญ่กุ๊กผู้ตาให้
ครับ
ตาให้ มื้อวานชูคือบ่มาเอาข้าวสาก บ่มากินข้าวสากมื้อวานเนี่ย
เมื่อวานไปทำบุญไหนเมื่อวานนี่ เมื่อวานไปทำบุญไหน
ตลก
สลบโอ้
ไม่หลาย
อืม
โอ้เจอจังๆหลายอย่าง
เจออะไรของดีเหรอ
ออกงานก็เจอ พายุกันนะ
<laughs> นึกว่าเจอของดี
พายุกระหน่ำเออมันเป็นภัยธรรมชาติ
มันเป็นมันเป็นฤดูกาลฝนตกเนาะ
จะไปอะไรมากมายกับ
ไม่แต่คือมันเหมือนทดสอบเราไงผ่านไง
อืมอืม
อันนี้แหละเขาว่า
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วสู้ๆ
มันสิเป็นวงเวียนชีวิตไง
อืม
วงเวียนชีวิตเฮ็ดให้เฮาฮู้เฮ็ดให้เฮาฮู้ว่า
อืม
ทดสอบไง
เฮาทดสอบเฮาว่า
ผ่านแล้ว
แต่ละวันแต่ละมื้อ
เจออะไร
อืม
แต่ละวินาทีเราจะเจออะไร
อืม อืม
มันจะมีหมุนเวียนเปลี่ยนไปของชีวิตของมนุษย์มันก็ประมาณนี้แหละ
อืมอืม
ทดสอบการงานทดสอบทุกสิ่งทุกอย่าง ทดสอบให้เฮาฮู้เราจะได้เรียนรู้ต่อไปไงว่าเออประมาณไหนชีวิตเราแบบไหนยังไง มันก็ต้องประมาณนี้แหละ
อืม อืม
มนุษย์คำว่ามนุษย์ เอออันนี้คือเก็บไปเลยนี่แล้วแล้ว เอามาบัดนี้ยกมาแล้วแล้วล่ะเอาปูเตสังก่อนบัดนี้
อืม
แล้วแล้วเนาะ เตสังมังคาลายาจามิ ลาแบบปูล่าแล้วล่าแล้วให้ลูกตูล่าแล้ว
อืม
เอา มา
เอา
เราก็ไปเอามาน้ำจันน่ะ กินเนี่ยมันหลายๆกินแล้วก็ตาย
น้ำแดงน้ำเขียวก็กินได้เป็นบ่เนี่ยเอาได้น้ำแดงน้ำเขียวเนี่ย
ข้าวกินให้มันตาย
อืม
ตายแล้วก็มีรุ่นใหม่มาอีก
<laughs> เออ
<laughs> เอาเอามาตั้งที่
ถึกใจ อันนี้ อันนี้เพิ่นว่าเกิดพร้อมน้ำโจได้ครับนี่นี่
แอน
รู้จักกันได้กับน้ำโจได้มาเออ <laughs> เออ
วันนี้ค่อนไหว เอาว่าหัวหมู <laughs> โอ้ปลาอำนาจบ่เผือ
เอาแล้วเอาซึ่งคอยเอา
เอาคน
สามหัวพุ่นเด้สามหัว
บอก
อืม
พุ่นเด้
ไปให้ที่มันยังได้ได้อยู่
ไม่เอาให้ปามาหัวหนึ่ง
ให้ปลาอำนาจ
เออ
ลุง
ที่
หัวหนึ่ง
ตู่ก็จะเอาหัวหนึ่ง
วงสองหัวหนึ่ง
แล้วก็เพชรลำเพลินก็หัวหนึ่ง
เออได้บุญละเจ้า
โอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวคนละเจ้าเออ
ว่าคน ที่ผู้รับเศษแมันบ่
เอาคุณนายแม่ครับ
หัวเราเสียหรอ
เอา
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้สักนิดก่อนนะคุณนายแม่เนาะ
เอาลุงลุงตูคือเอาอันแก้วไปเบิดบัดนี้
แจวนะแจวนู่นอยู่ในกระปุกอยู่นู่น
เหลืออีกเยอะไหม
ครับอยู่ในกระปุก
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
อ่า
เอาบัดนี้การ ไก่เด้เอาไก่ให้เขาซะเนาะ
ครับผม
เอาไก่ให้เขารับเศษกินน้ำกันเด้อ
อ่าก็แล้วก็เราเอาเลย
โอเค รับเอาเอาใส่จานมามาเอามานี่เอาจานมาใส่
เอาไปแล้วพี่น้องครับสวัสดีครับ
จานมาใส่